สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องพินยูสคารถมือสองนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำรถที่งบไม่เกิน 100,000 บาทก็มีรถขับได้นะคะท่าแด คันนี้เลย <laughs> คันนี้นะคะก็คือ Honda City นะคะ 1.5 เบนซินตัว EXI นะคะ เป็นรถ ปี 1999 นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 85,000 บาทเท่านั้นจ้า ฟรีโอนให้ด้วยนะ เดี๋ยวมาเริ่ม ต้นกันตัวรถที่ด้านหน้าเลย ไฟหน้านะคะก็เป็นไฟหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ ตัวรถได้เป็นสีน้ำเงินนะคะ ทุกคนกระจังหน้าโครเมียมโลโก้ Honda ชัดเจนเลย ตัวรถต้องบอกเลยสภาพดีสวยๆเลยนะคะ พร้อมใช้เติมน้ำมันใช้ได้เลย เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกัน เดี๋ยวจะทำการเปิดห้องเครื่องให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ วันนี้จะไปไวนิดนึงเนาะไม่ยืดเยื้อนะคะ ทุกคน ราคา 85,000 ไม่ 140,000นะคะคันนี้ สวยๆเลยอะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ Honda Hyper นะคะนี่เลย สวยๆนะคะคันนี้พี่ๆท่านไหนสนใจเนาะก็สามารถทักมาได้เลยอะซูมๆหน่อยพี่ๆคะนี่เลย ถ่ายกันให้ดูชัดๆนะคะ นี่ถ้ามองถึงความเป็นจริงนะทุกคนรถปีนี้สภาพเนี้ยหายากมากนะคะ ทุกคน สวยๆนะคะ นี่เลย เครื่องมันยังฟิตอยู่นะคะ เครื่องฟิตๆเลยคันนี้อ่ะสวยๆไม่พูดเยอะนะคะ สภาพมันฟ้องเนาะ ก็รถปี 1999 นะคะ ราคา 85,000 มาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของ แม็กและยางเนาะตัวยางนะคะ ได้เป็นยาง Bridgestone นะคะ ปีใหม่เลยปี 21 นะคะ ปี 21 ล้อนะคะ แม็กขอบ 13 นะคะ ตรงนี้ Honda นะคะ ชัดเจนสวยงาม สภาพมันฟ้อง <laughs> ไฟกระพริบแก้มข้างนะคะ กระจกข้างนะ สีโครเมียมสวยๆนะคะ กระจกก็ยังสภาพดีอยู่เนาะไม่มีรอยขูดขีดอะไรนะคะ มาชมด้านในกัน ด้านในของเขานะคะ ก็จะได้เป็นสีดำนะคะ นี่เลย สีดำสวยนะทุกคนภายในสภาพเนี้ย ปีเนี้ย หายากมากแล้วอะ ตัวรถเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวจะทำการสตาร์ทให้ได้ชมกัน อ่ะตัวแอร์เย็นฉ่ำนะทุกคนนี่ เข้ามาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันหน่อยค่ะ นี่เลย ไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 146,000 กิโลนิดๆนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ทุกอย่างใช้งานได้ปกติ ตัวแอร์เย็นฉ่ำวิทยุก็ติดปกตินะทุกคนอ่ะถ้าฟังดีๆจะได้ยินเสียงวิทยุนะ รถดีมาก 85,000 ขายเงินสดเท่านั้นนะคะ สนใจเข้ามาลองขับได้นะทุกคนมาเทสเครื่องได้นะคะ มาลองขับลองเบิ้ลได้อะ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะ นี่ สภาพดีได้แบบกว้างๆจุกๆเลย ดูสักการะตัวรถกัน อ่ะ สักการะตัวรถนะ แนบๆแบบนี้เลย นี่ รถ body เดิมนะคะ ทุกคนสวยๆนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากอ่ะเดี๋ยวจะทำการเปิดให้ได้ดู ช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ เปิดจากด้านหน้าเนาะคันนี้ สวยๆ ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายก็เดิมๆ ไม่แตกไม่ชำรุดนะทุกคนใช้งานได้ดีอยู่อ่ะมาดูกัน ช่องเก็บสัมภาระนะคะ นี่เลย สวยๆนะคะ สักหลาดแบบนี้ พร้อมใช้เนาะนี่คันนี้นะคะ ก็ 85,000 จุกระเป๋าได้จุกๆเลยนะ 4-5 ใบนะคะคันนี้ สวยๆ รถสภาพนี้ต้องบอกเลยว่าหายากมากจริงๆ <laughs> 85,000 ใช้เงินจองนะคะ เพียง 1,000 บาทเนาะทุกคนคันนี้ขายเงินสดเท่านั้นเนาะ อ่ะสวยๆ ที่นั่งผู้โดยสารอีกฝั่งนะคะ สวยงามนะต่างจังหวัดซื้อได้นะคะ สนใจคันนี้เนาะก็ลูกค้าสามารถทำจองเข้ามาได้เลย โทรหามินได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่อยู่ในคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ